ขออนุญาตเล่าขานตำนานอำเภอโคกศรีสุพรรณ จากฝั่งซ้ายแม่น้ำโขง มาพึ่งพระบรมโพธิสมภารของพระเจ้าแผ่นดินแห่งอาณาจักรสยาม กว่า 200 ปีที่ผ่านมา ได้อพยพเข้ามาสร้างบ้านแปลงเมือง จนแผ่นดินมีความรุ่งเรืองอุดมสมบูรณ์ ดังคำขวัญที่ว่า วัดดอยเด่นเป็นสง่า งามโสภาสาวภูไทย ถิ่นผ้าไหมเนื้อดี กล้าไม้มีสีบ้านด่าน ทิวภูพานตะหง่านล้ำ วัฒนธรรมนำประชา ขอนำทุกท่านกลับไปสู่ยุคสมัย แห่งการก่อกบฏของเจ้าอนุวงศ์เจ้าเมืองเวียงจันทร์ ปีพุทธศักราช 2369 ถึง 2371 เกิดการก่อกบฏของเจ้าอนุวงศ์เจ้าเมืองเวียงจันทร์ เนื่องจากไม่ต้องการเป็นเมืองขึ้นของไทย จึงหันไปฝักใฝ่ฝ่ายยวน ต่อมามีข่าวลือว่าอังกฤษจะนำกองทัพเรือเข้ายึดกรุงเทพมหานคร เจ้าอนุวงศ์จึงใช้โอกาสนี้ยกกองทัพเข้ายึดเมืองทางภาคตะวันออกเฉียงเหนือของไทย โดยอ้างว่าจะยกกองทัพไปช่วยพระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัว ขับไล่อังกฤษจนถึงเมืองนครราชสีมา เรื่องทราบถึงพระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัว จึงได้จัดทัพเพื่อปราบกบฏของเจ้าอนุวงศ์ ดังนั้นจึงเป็นสาเหตุของการอพยพครั้งยิ่งใหญ่ของชนเผ่าต่างๆ ที่อยู่กระจัดกระจายตามหัวเมืองฝั่งลาว เพื่อหนีสงครามและหาแหล่งที่อยู่ใหม่ ที่มีความอุดมสมบูรณ์มากกว่าเดิม เป้าหมายคือฝั่งขวาของแม่น้ำโขง เนื่องจากพระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัว ทรงให้เมืองต่างๆ ประกาศพร้อมที่จะรับผู้ที่อพยพเข้ามาในไทย ให้มีที่อยู่อย่างอิสระ
โอ้ย บ่ให้ตื่นจังได เจ้าอนุวงศ์ก่อกบฏแล้ว แตะเสิกแตะเสือแล้ว เฮาสิเฮ็ดแนวใด
ผู้ข้าก็ได้ยินคือกัน เฮาสิเอาจั่งใด
โอ้ ผู้ข้าได้ยินมาว่า ฝั่งไทยมีที่ดินอุดมสมบูรณ์ พระเจ้าแผ่นดินเพิ่นก็ใจดีใจกว้างเด้ แต่เฮาสิบ่ไปเพิ่งใบบุญเพิ่นบ่ แต่เฮาพร้อมบ่สิเพิ่งใบบุญเพิ่น
ดี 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 เอาหยังก็เอา สิไปบอกลูกบอกเมีย ญาติพี่น้อง เก็บข้าวเก็บของอันใดจำเป็นเราไป ไปเมืองไทยพุ้นละ
เอา ไป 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 ไปนำกัน
เพื่อหาที่อยู่แห่งใหม่ที่มีความอุดมสมบูรณ์ และปลอดภัยจากสงคราม เผ่าต่างๆ จึงตกลงใจอพยพย้ายถิ่นฐานจากเมืองวังอ่างคำ แขวงสุวรรณเขต ข้ามฝั่งแม่น้ำโขงที่เมืองท่าแขก เดินทางมาทางทิศตะวันตก แล้วแยกเป็นกลุ่มเล็กๆ ไปอยู่ตามที่ต่างๆ ที่ไม่ไกลกันมากนัก เช่น กลุ่มผู้ไทยห้วยหีบ โดยการนำของนายห่ม ได้นำพาชาวบ้านไปตั้งบ้านเรือนอยู่ที่บ้านป้ง กลุ่มของอาญาพระเทพและอาญาพระพล ไปตั้งบ้านเรือนอยู่ที่บ้านอุ่มไผ่นาทาม หรือบ้านพลคอในปัจจุบัน ท้าวโพธิสาร นำกลุ่มผู้ไทยห้วยยาง ไปตั้งบ้านเรือนอยู่ที่กุดเชียงบาน เผ่ากระเลิง ตั้งถิ่นฐานอยู่ที่บ้านพลทอง บ้านโนนมาลา เผ่าย้อ ตั้งบ้านเรือนที่บ้านโคก บ้านตองโขบ โดยการเลือกพื้นที่ตั้งหมู่บ้านนั้น จะเน้นพื้นที่ที่มีความอุดมสมบูรณ์และใกล้แหล่งน้ำเป็นหลัก
อ้าวขบวนอพยพมาจากบ้านใดเมืองใดน้อนี่น้อ มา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  มาพักขบวนคุยกันซะก่อน ให้ผู้ข้าอุปฮาตเจ้าบ้านหนองเห็น ได้ต้อนรับขับสู้ซะก่อนมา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 
โดยขะหน่อย ผู้ข้าอัญญาพระเทพกับอัญญาพระพล นำขบวนอพยพมาจากบ้านดงกึมระหว่างทางมาพบกับขบวนอพยพหลายขบวน มีทั้งผู้ไทย เผ่าย้อ เผ่ากะเลิงก็เลยถือโอกาสเดินทางมาพร้อมกัน มีปัญหาจะได้ซ้อยกัน แล้วขะหน่อย
ซั่นบ่ คิดว่าสิอพยพไปฮอดไสล่ะท้าว จั่งสิตั้งบ้านแปลงเมือง มาอยู่นำกันนี่เป็นหยังล่ะ หม้องนี้ที่ดินอุดมสมบูรณ์ มีแหล่งน้ำเหมาะสำหรับกับการสร้างบ้านเป็นเมืองดีได้ล่ะ
โอ้ยขะหน่อย พอสิแนะนำ ที่ดีๆให้ได้อยู่บ่น้อ ผู้ข้าได้ยินข่าวว่ามาจากพระธุดงค์องค์หนึ่งว่าแถวนี้บ่ที่เพิ่นฮ้องว่าอุ่มไผ่นาทาม โดยขะหน่อย
โอ้พอดีเลย ย่างไปทางทิศใต้ประมาณสั่วหม้อข้าวเดือด สิพ้อที่ดอนที่มีความอุดมสมบูรณ์ติดกับลำห้วย หม้องนั้นละที่เพิ่นเรียกว่าอุ่มไผ่นาทามละ ตรงไปอีกทางทิศใต้ ประมาณสั่วหม้อข้าวเดือดอีก ตรงนั้นก็สิเป็นกุดเชียงบาน ซึ่งมีความอุดมสมบูรณ์พอๆกันเหมาะแก่การตั้งบ้านเป็นเมืองได้คือกันหม้องนั้นก็ได้
โดยขะหน่อย จังสันผู้ข้า กับ อัญญาพระพลสิขอพาสมัครพรรคพวก ไปตั้งโลกลากบ้านเรือนอยู่แถวอุ่มไผ่นาทามนั่นละโดยขะหน่อย
โดยข้าน้อย ผู้ข้าท้าวโพธิสารที่พาพรรคพวกไปตั้งถิ่นฐานแถวกุดเชียงบานพุ้นละข้าน้อย
เอาจังสั้นละ ส่วนเท้าห่มเด้อ ผู้ข้าก็สิแนะนำอีกที่หนึ่งที่มีความอุดมสมบูรณ์บ่แพ้ที่อื่น ให้ย่างไปทางทิศใต้ เยื้องทางทิศตะวันตกจักหน่อย ก็สิเห็นที่ที่มีความอุดมสมบูรณ์คือกัน ตรงนี้ก็ติดกับลำห้วย เรียกว่าป้ง เหมาะสำหรับในการตั้งบ้านเรือนทำมาหากิน ส่วนเผ่ากะเลิงเด้อให้เดินทางไปทางทิศเหนือ ประมาณซั่วน้ำเดือด ก็สิพบ ที่ที่มีความอุดมสมบูรณ์ ตรงนั้นเรียกว่าพลทอง เผ่าญ้อก็ให้เดินทางไปทางทิศตะวันตก ประมาณเกือบครึ่งมื้อ ก็สิได้ไปเห็นหนองน้ำขนาดใหญ่เรียกว่าหนองคำหุย ก็สามารถเลือกทำเลที่ตั้งได้หม่องนั่นละ
โดย
โดยขะหน่อย เอาจังสั้นละ แยกย้ายกันไปตั้งลกลากตามที่แนะนำนี่ล่ะ อีกสัก7 มื้อเด้อ สิพาซุมเจ้าตัวแทนเผ่าต่างๆเข้าพบเจ้าเมืองสกลทวาปี บอกกล่าวรายงานให้เพิ่นได้ฮู้ว่า ซุมเฮาได้มาตั้งรกรากอยู่แถวนี้แล้ว มีหยังเพิ่นสิได้ซอยเฮาต่อไป
โดยขะน้อย จังสันพวกผู้ข้า ก็สิได้แยกย้ายกัน ไปอยู่ตามที่ต่างๆตามที่ท่านอุปหาสแนะนำขะน้อย
จากฝั่งซ้ายแม่น้ำโขงสู่อำเภอโคกศรีสุพรรณ จากเผ่าเล็กๆ3เผ่า ได้ขยายใหญ่ขึ้นเรื่อยๆ จนกลายเป็นอำเภอโคกศรีสุพรรณในปัจจุบัน สิ่งที่ติดตามมาคือวัฒนธรรมความเชื่อของชนเผ่า ที่ชอบอยู่กับธรรมชาติ ป่าเขา จึงมีความเชื่อในเรื่องของผีสางเทวดา เช่น ผีหมอเหยา จัดขึ้นเพื่อเป็นการเซ่นไหว้บวงสรวง ผีหมอหรือผีบรรพบุรุษของตนเอง มูลเหตุของการประกอบพิธีกรรมเหยา เนื่องจากมีการเชื่อว่า เมื่อประกอบพิธีกรรมเลี้ยงผีแล้ว จะทำให้ตนเอง ครอบครัว ตลอดจนญาติพี่น้อง อยู่เย็นเป็นสุข
ตอนนี้เดินสี่แล้วมันคือฮ้อนกระตุนกระโตแท้น้อย้อนมีได้ลงผีหมอบ่หรือแนวใด อ้าวแม่ใหญ่สีไปใส่มามานี้มีเรื่องสิคุยนะ
โอ้ยก็ว่าสิไปธุระโซนบ้านจักหน่อยนี่ล่ะเฮ็ดเพลอ
โอ้ยมันเดินสี่แล้วมันฮ้อนกระตุนกระโตนี่เนาะย้อนมีได้ลงผีหมอตามฮีตตามคองเฮาบ่
โอ้ย้านแม่นอยู่เด้อผู้ข้าก็เป็นคือกัน คือเป็นร้อนๆหนาวๆ
ป้าสันเฮาไปคุยนำแม่ครูเพิ่นเป็นไดมือยามมันนี่ มือใดสิแม่นมืออันพาลิ้นพากินนะฮอดมือฮอดยามก็เดินสามดอกข้างหยี่เดินสี่ดอกข้างบ่าแล้วอยากพาเพิ่นลิ้นเพิ่นกินแล้ว
สู่พัดมาพี่เหลอ คือพากันย้างมาสลายสลายแท้
มาคุยเรื่องผีหมอนี่แล้วเดินสี่แล้วได้มื้อได้ยามแล้วว่าแม่ครูเอ้ย
เออ เรื่องลงผีหมอนี่นะ กูก็อยากคบสู่คือกัน กูก็คุยเบิ่งแล้วละ ว่ามืออื่นมือฮื้อนี่ละ ว่าสิลงผีหมอนะ ຊັ້ນແລ້ວແນวนี้ ให้สู่นะ ไปเบาะหมู่เบาะโพก มาโมนมางั้นนำกัน เต็มเคิงเต็มค่ายให้พร้อม ไป พาเดี๋ยวฟ้าวไป
ไป ไป ไปนำเดียวนี่ละ